จัดเต็มแล้ววันนี้ร้านพี่นางเล่าตอง
ว้าว
เต็มหมดทุกอย่าง
Yes!
มาแล้วจ้า ร้านในตำนาน อันนี้นะคะ ไส้อ่อนสวยๆ เลยนะคะ สามชั้น กินส้มมกเลยนะเจ้า หางหมูทอดกรอบค่ะ ซิกเนเจอร์ร้านนี้ มากับคู่หูคนเดิมค่ะ วันนี้มีคะน้าหมูกรอบนะเจ้า กรอบออกมาอุ่นๆ มาร้านนี้แล้วบ่สั่งบ่ได้นะเจ้า คะน้าหมูกรอบ
ว้าว
แล้วอีกคนชวนมาเมื่อใด สั่งตลอดเนี่ยนะคะ คอนเฟิร์มไหม คะน้าเปิ้นแบบกรอบพอดี นี่จะชิมเมื่อดู คะน้าหนึ่งชิ้น หมูกรอบหนึ่งชิ้น นี่แหละ มาเมื่อใดจะต้องมากิน
ว้าว